ยาฮูสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ นี่แล้วกลับมาอยู่กับเกม Total War Three Kingdom ใน part ที่ เก้า กันแล้วยูฮู เอาละครับสำหรับ part ที่แล้วนะฮะ ผมได้แต่งตั้งตัวเองขึ้นเป็นจักรพรรดิแห่งจกก๊กนะครับ อยู่ทางโซนขวาของประเทศจีนนะฮะ ซึ่งจะ ตอนนี้มีก๊กที่มาต่อต้านกับผม ผมจะต้องต่อต้านกับ ง่อก๊กนะครับ ก็คือก๊กของตระกูลซุนนั่นเองนะฮะ โดยนำโดยแม่ก๊กไทนะครับ ผู้หญิงคุมเองนะครับ สุดยอดจริงๆ แล้วก็นำโดยตระกูลของต่างห้องนะฮะ เป็นก๊กต่างห้อง นำตระกูลเอ่อผมขอเป็น ตั้งชื่อว่าก๊กตั๋งแล้วกันนะ พวกตั๋งหนืดอ่ะ โอเคก๊กตั๋งหนืดนะฮะ เราจะต้อง นำคืนความสงบสุขแก่ อาณาจักรจีนให้ได้นะครับ อย่างที่ทราบดีคือเป้าหมายผมจะครองทั้งหมดเลย ทั้งหมดต้องเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน ถึงจะจบแคมเปญนี้นะฮะ แล้วผมนะ รวมถึงเกาะสองเกาะนี้ด้วยนะ เอาละ ตอนนี้เราได้รวมผนวกกับเล่าอิ๋วไปแล้ว
My aim is
ต่อไปช่วงนี้จะเป็นช่วงของการ ฟาร์มตัง ไม่ใช่ฟาร์มตังหรอก เอ่อ ช่วงของการ แต่งตั้ง อืม โอเค แล้วเราจะเริ่มแต่งตั้งกันนะครับ ให้แม่นางกูจินเหวินเนี่ยไปเป็น ดูเรื่องของการเงินนะครับ เพื่อแล้วก็ เอาละครับ ตัดมาที่ตอนนี้ก็ได้ ตำแหน่งครบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซุหลีใช่ไหม Tanutuy หลุนเล่าปี ชูเสงนะครับ แต่ละตำแหน่งกวนอูก็มีตำแหน่งที่ครบแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากที่ข้าม turn ไปเมื่อสักครู่นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือตอนนี้ เงียนแป๊ะฮอเปิด war กับเรานะฮะ แล้วก็โจโฉเปิด war ใส่ฮั่นเอ็มไพร์ แล้วก็ทางง่อก๊กเนี่ยผนวกนะครับ ผนวกกับลิสูนะฮะ ลิงสูใช่ไหมอืม แล้วก็ ตอนนี้ โหลิงสูเสร็จแล้วก็ นี่ แล้วก็ ก๊กตั๋งครับก๊กตั๋งผนวกอ้วนสุดนะฮะ จิตใจผนวกอ้วนสุดไปแล้วครับ แล้วก็ เป็นพันธมิตรกับ นี่ด้วยเจิ้งเจียงนะครับ รู้โดยเฉพาะเลย แล้วข้อดีคือเรามี ตันฮกใช่ไหม อ่าฮ่า เรามี หนึ่งใน บุคคลนะครับ ในตำนานนะฮะ มาอยู่ด้วยนะครับ ก็คือซีซี โอเค ซีซีนะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่า เดี๋ยวค่อยเล่าประวัติให้ฟังอีกที ตอนนี้เดี๋ยวขอเคลียร์อะไรให้เรียบร้อยได้ซีซีมานะครับ ซึ่งในประวัติศาสตร์เนี่ย เดี๋ยวซีซีเนี่ยจะถูกโจโฉลวง แต่โจโฉเนี่ยไม่ไม่อยู่ละ ไม่รู้จะลวงกันหรือเปล่า และสิ่งที่น่ากลัวคือตอนนี้คือเขาได้ จับโจโฉนะมาเป็น เมืองขึ้นของง่อ โอ้โห ตระกูลลูกยอมได้ขนาดนี้เลยเลยเนี่ยฮะ อันนี้การค้าขายเราติดขัดนะครับ ต้อง โอ้โห เรา ค่อนข้างติดขัดมากๆเราจะต้อง มีพันธมิตรนะครับแต่นี้พันธมิตรเรายังไม่มีกับใครเลย <coughs> แล้วก็เปิดวอลได้อย่างจึงปังมาก เอาละ เบื้องต้นผมจะส่องกองนี้เพื่อรอป้องกันไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวทาง คนอูจะต้านไว้ตรงนี้รวมกับตัวของเรานะครับจะเข้ามาช่วยบุกแดนล่างนะฮะ เพื่อป้องกันเงียนเงียนแปะฮอนะฮะจนกระป่านะครับแล้วก็จะเสริมกำลังในกองนี้นะเพื่อ
Warriors, attend!
ต่อต้าน งองอนะครับแล้วเราจะทำการใช้กองกำลังสองกองนี้ใช้ในการต่อต้าน
Towards order!
อ้วนเซี่ยวกับอันนี้นะครับทาง
On the march!
ฝั่งของเจิ้งเจียงอืม ศึกนี้มันแน่แต่กองกำลังเรามีไม่พอเท่าไหร่ไม่มีเยอะมาก
For the people!
แต่เราได้อยู่โอเคต้องเพิ่มกองกำลังทหารครับ
Deflect with shield, cleave with sword.
ให้หน่อย โอเคก็ได้บัฟเยอะอยู่ ได้บัฟมาเยอะอยู่อ่า แต่ได้กับบัฟกิกี้อ่ะ <laughs> บัฟกิกี้โหดอยู่ เอาละพอต้านครับพอได้ต้าน ต้านกองกำลังการโจมตีนะฮะ ผมจะใส่ตรงนี้ป้องกันไว้แล้วก็เดี๋ยวอัพเมืองไว้หน่อย โอเคตามแผนผมจะตีนี่ตีนี่ตีนี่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 มากินบุก บุก กืนก๊กง้อนะครับผมจะบุกไม่เยอะหรอกเพราะก๊กง้อจริงๆอ่ะมันแทบจะตียากมันอยู่นี่ดังนั้นเนี่ยป้องกันทาง แดนกลางนะครับมากันแล้วก็ตอนนี้แดงทั้งเถือกเลยแดงทั้งเถือกคืออะไรวะแดงทั้งแมป ฝั่งนั้นก็ไม่ได้มีอะไรให้สปายมากนักโอเค ข้ามเธอกันเลย เอาเรียบร้อยเอ้ยเมืองไหนนี่ อ๋อเมืองฝั่งนี้แน่เลยโดนละ ตีก่อนเลยโอ้โหจิวท่ายครับ เตียวห้องใช่ไหมเตียวจำได้เตียวขา จำได้จิวท่ายอืมพวกงอเดินทับแล้วครับ อืมเอาเรื่องครับเปิดวอลอ้นเซลเปิดวอลกับฮั่นโอ้โห ชัวมอครับชัวมอโดน จักรพรรดิ เป็นนางก๊กไทยครับ โดนงอกกเกิน หายแล้วแล้วถ้าเรายิ่งอย่างนี้เราเสียเปรียบครับจริงๆ เพราะเราเราเป็นก๊กที่หนึ่งมีทรัพยากรน้อยนะครับน้อยมากๆถ้าเทียบกับก๊กอื่นนะครับก๊กตั๋งกับก๊กง่อเนี่ย เราจะต้อง ทำยังไงดีไหนดูซิว่ามีใครค้าขายกับเราไหมโจผีก็ไม่เอาอยากผนวกกับเราไม่มีนะครับเราเกเรเกินเหรอ <laughs> เออขอเป็นเมืองขึ้นเราจะมีแต่โซนนี้นะครับ เป็นเมืองขึ้นก็ไม่ดีถ้าเกิดเปิดวอลมาก็ลำบาก อ่ะมันก็ต้องทำแหละ ดูซิว่าใครอยากเป็นเมืองขึ้นกับเราบ้างนะฮะ <coughs> วูตุกูก็อยู่ใกล้เลยเออเป็นไหมห้าพันเหรอ
Excellent. Talk.
ตุกูถ้าเป็นมันจะช่วยตีไหมเออไปป่วนกัน
If our people are safe,
สองพันต่อเทิร์นโอเค
nothing is lost.
อ่า ไปที่ชัวลองไป
We accept.
โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ทางเปิดวอลเลย
Speak! Let us end this unpleasant business quickly.
โอ้ พันธมิตรก็ไม่คิดจะช่วยกันเลยนะ เออ เปิดวอลอยู่ละ
Excellent. Talk.
ไม่คิดจะช่วยกันเลย โอเค เดี๋ยวผมต้องเอา
To duty!
ต้องเอาเดี๋ยวเดินทัพละ
To conquest!
นะครับ พวกนี้เดินทัพหน่อย โบสินใส่อาวุธไม่มีเลย ใส่เกราะได้อันนึง โอเค ใส่ม้าหน่อย เรากี่ เรากี่มีแค่นี้แหละ โอ้โก้ไม่มีเลย โอเค ตั้งทัพอย่างนี้
Setting a trap.
อันนี้รอ standby เลยกับคนเป่งเนี่ย
Beckon?
อืม หรือว่าเราจะบุกอ้นเซี่ยวเลยไหม
They sent you!
ไม่ได้บุกอ้นเซี่ยวเราจะดูไม่ดีเกินไป อ่ะ ฮันฮกอะ
I am not in the mood.
ฮกก็ไม่ ได้ แต่ผมต้องระวังอ่ะ ถ้าเกิดมันแบบมันสวนกลับมาคือผมโดนเลยไง ผมต้องเอากองทัพเดียวไปลุยอ่ะ แล้วก็อันนี้ด้วย อันนี้เราต้องมาอยู่ตรงนี้เพื่อป้องกันนะครับ กวนอู แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้
Let desire shape and guide
ทาง เกงอวด ใช่ไหมอ่า
towards victory!
เกงอวดลงมาช่วยตีแดนล่างด้วยกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะตั้งทางเตียวหุ่นเพื่อป้องกันกับปีตก โอเค เดี๋ยวดามไปเรื่อย
On the march!
เอ้า มาตีเมืองนี้นี่เอง โห
My aim is precise.
ว่าแล้ว โอ้โห unit เราหนีดิครับ
Ready yourselves.
ทำไมมัน unit มันเดินเดินได้สั้นจังวะ ทำไมอ่ะ ก็โดนอะไร unit เดินสั้นมาก
Heed advice.
โอเค เราต้อง เอ่อ เอาคนที่ไม่ทำอะไรนะครับ ไปก่อน อันนี้ อืม เพิ่มความดีของทีมงานหน่อย แล้วก็อันนี้เมืองหลวงครับ เมืองหลวงก็ เมืองหลวง เมืองหลวงก็เอาเป็น อันนี้ อ่าฮะ ให้มันสร้างฐานเร็วหน่อย อ่า โอเค โอเค ข้ามเทิร์นกันเลย เอาโอ้โห สู้ยังไงนี่ ต้องยอมครับ ปล่อย อุ้ย โดนฟันเลยเหรอ สิ้นเลยไหมเนี่ย โอ้โห ไม่น่าเลย แพ้ครับ แพ้แบบ ก็ผมเพิ่งตั้งเป็นไอ้นี่ไปด้วย ตั้งเป็น โอ้โห ตั้งเป็น ขุนนางครับแทนผู้ใหญ่เพิ่งแต่งตั้งเมื่อกี้ โอ้โห ตายสามตัวเลยครับ เฮ้ย อะไรอะ งักจิ้น งักจิ้นขอ โอเค เอางักจิ้นมา นี่จั่วสวน อันนี้น่าจะไอ้นี่มั้งใช่ไหมอืม พ่อไอพ่อของเบ้งไหมจำไม่ได้ น่าจะใช่ อ่า ออกมาก่อนเอามาก่อน มา มาเป็นพระเจ้าครูหน่อยสิ โอ้โห ไม่ดีเท่าไหร่ อันนี้แล้วกัน โอ้โห แบบ ไม่ มาเป็นพระเจ้าครูหน่อยครับ เล่ากี่ โอ้โห โคตรแสบอะ อะไรอะ เอเจนซี่ อ้าว กู๊ดเฟน เอามาทำไมเราเพิ่งไป ทำลายเมืองมัน
Attention!
ต้านไว้ก่อน ต้านไว้ก่อน ก็ขอเปิดได้ ไหมขอเปิดทางเปิดอยู่ใช่ไหม
What shall we discuss?
ผมว่า ชุดเนี้ยบุกได้เลย บุกได้เลย เนี่ย ไป
Outwards and on.
โอเค กันตรงนี้ไว้หน่อย ปึ๊บ
Nothing will stop us.
โอเค เดี๋ยวผมจะเอากองกำลัง ตั้งกันไว้ ตระกูลเล่าเนี่ยแหละ ไอ้พวกเล่า
Steel for battle.
เล่าอิ่ว เล่าแสง เล่าจีเนี่ย
Remain firm.
เออ
For China!
ไป
For honor and glory.
เอามาพ่อลูก เงินมันไม่ค่อยมี เอาแค่ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ธนู โอ้โห แบบเอากีกี้แบบสุดๆอ่ะ ผมพูดเลย เพื่อมาต้านกองทหารเราแม่งกีกี้จัด
Body and mind must rest.
อ่ะ ครอบครัวครับ กีกี้ก็ต้องสู้
End.
เพราะเดี๋ยวผม จะตีนี่
Do not break.
แล้วก็เอานี่มาตีนี่เสร็จแล้วผมจะเริ่มกินแดนล่างมาเรื่อยๆ ไม่รู้จะได้ถึงไหน ผมว่าไม่เยอะหรอก อาจจะได้แค่โซนนี้ แล้วก็ข้างบนผมจะกินนี้ให้ได้ เอาเขาโซนเหนือให้ได้ โอเค ไปกันต่อ โอเค โจผีนะครับ request สงครามครับ สู้กับ อืม ทางม่านใต้ อ้าว ลูกสาวมาครับคนหนึ่ง ถ้าดูทวยเสนเป้ย เสนเป้ย โอเค เฮ้ย มันอย่างนี้คืออะไร
Peace through conquest.
มาก็มา อืม
Gather your strength.
เราก็จะเอาเหมือนกัน ไป
Crush them!
โอเค เมืองแรกครับ ศึกแรก ไม่ใช่ศึกใหญ่มาก ครับ กินเมืองไปเรื่อย
Justice cannot be denied.
ชุดเนี้ยโหดสุดละ ลุมสองก็สู้ได้ เดี๋ยวนะ ลุมสองก็สู้ได้ เอานี่ดีกว่า นี่ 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 แล้วก็เปลี่ยนเป็นม้าหน่อยดิ เอาที่มีธนูหน่อย โอเค ปึ๊บ นี่แหละ เซตทีมทีม นี่ก็มาประคองครับ เอ่อ นี่ เอ่อ เดี๋ยวผมต้อง ตั้งค่าสักครู่ อืม พันสี่ โอเค ก็คือให้กวนอูเนี่ยสามารถแบบมีไอ้นี่ได้เลย มี พวกเครื่องดีดหินได้เลยไว้ตีเมือง แล้วก็โอ้ นี่แล้วก็อัพไว้เพื่อลดค่า upkeep unit นี่ สี่พันละ โอเค เราค่อนข้างได้เปรียบไป
Bless virtue.
คือเหมือนกันบุกสองฝั่งเลย ไม่มีแบบ บุกฝั่งหนึ่งกันฝั่งหนึ่งบุกแม่งสองฝั่งแหละ ได้เท่าไหร่เท่านั้น มาดู ไป
Proof that the heaven favors pure hearts.
ยังมีใครทำการค้าผมไหม ก็ยังไม่มี มีใครจะผนวกไหม ไม่มี ไม่มีอะไรทั้งนั้น แต่เว้ย ตังอยากหยุดเหรอ ตังผมขอกินนี่ก่อน กินนี่ กินนี่ ถ้า เนี่ย กินสวนเนี่ย มันไม่แบบ กิมสวนใช่ไหม เออ เนี่ย มันไม่มาบุกบุกเราเนี่ย ก็คือโอเค ถ้ามันจะบุกเมื่อไหร่เนี่ยแหละ ต้องเอาตัวนี้ลงมาช่วย แล้วนี่นี่นี่ก่อน โอเค ไม่มีศึกหนักอะไรมากมายครับวันนี้ เอาละ เดี๋ยวผมจะมาเล่าประวัติ นะของ ซีซี ให้ฟังเนาะ คร่าวๆวันนี้จะมีเรื่องเล่ากัน อ่า ซีซี นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ ChatGPT ช่วยด้วย ซีซี เนี่ยก็ เป็นชาวอิงชวนนะครับมณฑลเฮ่อหนานนะครับ เดิมทีเนี่ยเป็นหนุ่มที่มีฝีมือในการต่อสู้นะครับ ชอบใช้ดาบ แต่ก็เป็นคนไม่ค่อยตั้งใจเรียนนะ เหมือนสมัยก่อน แล้วก็เคยมีคดีแทงคนตาย ในการขัดแย้งเรื่องส่วนตัว มันก็หนีไปอยู่ตามภูเขาลำไพ แต่ก็ระหว่างนั้นก็หันไปสนใจตำราพิชัยสงคราม แล้วก็ จนแตกฉานกลายเป็นนักปราชญ์ผู้มีปัญญานะครับ เป็นเหมือนกับคนที่อยู่กับเอ่อพวกบางทอง อยู่กับ เอ่อขงเบ้งอะไรเงี้ยครับ อยู่กับอาจารย์สุมาเต็กโชนะครับ ก็การเข้าร่วมกับเล่าปี่ คือเมื่อเล่าปี่หนีการรุกรานของ โจโฉเนี่ยมาตั้งหลักที่ซินเอียนะครับ ก็เกิด เรื่องขึ้น นั่นก็คือ เอ่อ แบบว่า ถูกโจมตีจนหนีออกมานะครับ แล้วก็ทางซีซีเนี่ย ก็มีความสามารถในการวางกลยุทธ์ แล้วก็ทำให้กองทัพเล่าปี่เนี่ยสามารถตั้งมั่นต้านทัพโจโฉได้หลายครั้ง แต่แน่นอนว่าถึง ซีซีจะรู้ตัวเองเก่ง แต่ก็ยังรู้ว่ามีคนที่เก่งกว่าซีซีนะครับ ก็เลยแนะนำเล่าปี่ให้กับขงเบ้งไป เพราะว่าทางโจโฉเนี่ยอยากได้ซีซีมาก ก็เลย เอ่อใช้กลอุบายนะครับ ในการจับกุมแม่ของซีซีไว้ แล้วก็ส่งจดหมายเรียกตัว ว่าแบบโอเคแหละ เอ่อเกิดเรื่องขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยรายละเอียดเดี๋ยวไม่ได้บอกอีกทีเนาะ โดยก็ ซึ่งซีซีก็เป็นคนกตัญญูอยู่แล้ว โดยทุนเดิมนะครับ เป็นคนกตัญญูมาก เป็นคนแบบรักแม่นะ รักนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เขาก็เลยโอเค เอ่อ ขอ ขอลากลับไปนะครับ ตอนที่ลาเนี่ย เล่าปี่ก็อะไรอาวรณ์มาก ก็คืออยากไม่ ไม่อยากให้ไป เพราะว่าต่อต้านโจโฉได้ตลอดอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายก็ได้ไปนั่นเอง แต่พอได้ไปจริงก็คุยกับแม่ก็รู้ว่าเออโดนหลอกนะครับ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ละ ในเมื่อมาก็กลัวจะเป็นอันตรายกับแม่แล้วก็ครอบครัวเลย ก็เลยต้องอยู่ แต่ตัวของ ซีซีเขาจะไม่เสนอแผนใดๆเลย ไม่แต่ก็ไม่เคย เขาไม่เคยหักหลังเล่าปี่ด้วย คือไปอยู่ก็ไม่เคยบอกเล่าปี่อย่างมีอะไรมีแผนการอะไรอย่างเงี้ย
My skill in martial arts is unmatched.
ครับ ไม่บอกเลยแล้วก็ เป็นคนซื่อสัตย์อยู่ประมาณนึง ไม่ว่าตัวจะอยู่กับโจโฉนะครับ แต่ใจอยู่กับเล่าปี่เสมอ
For justice!
นี่แหละเป็นความหมายสัญลักษณ์ของความกตัญญูนะครับ ในตัวของซีซี ซึ่งแน่นอนว่าใน ประวัติศาสตร์จริงเนี่ย
When they speak of heroes, they will speak of me.
คือมีตัว ตนจริงเป็นผู้มีความ รู้แล้วก็แตกฉานด้านวิจัยสงครามนะครับ แต่ก็
We will bring righteousness to this settlement.
เขาทำการเล่า ปี่จริงไปอยู่กับโจโฉจริง ต่างจากฉบับนิยายเล็กน้อยตรงที่ในประวัติศาสตร์เขาจะมีบทบาทให้โจโฉต่อมานะครับ ก็คือไม่ได้แบบ เอ่อในนิยายหรือในวรรณกรรมก็จะแบบว่าโอเคอ่ะเป็นคนกตัญญูเก็บไม่ไม่บอกใครนู่นนี่นั่นนะแต่ในประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ย ก็ยังทำงานแล้วก็ยังมอบความรู้ความสามารถให้โจโฉอยู่เหมือนกัน ก็คือสรุปเลย ซีซีก็เป็นคนที่มีสติปัญญาเนาะมีความสามารถสูงนะครับ เขาก็เป็นคนที่ให้ผู้นำเป็นคนแนะนำขงเบ้งให้เล่าปี่เป็นจุดเปลี่ยนในประวัติศาสตร์สามก๊กนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าเรื่องราวของเขาก็ถูกยกย่องในตัวอย่างของความกตัญญูแล้วก็ความซื่อสัตย์นั่นเองนะครับ โอเค เข้าคร่าวๆสั้นๆประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถเรามาแลกเปลี่ยนกันได้นะฮะ ผิดถูกยังไงก็สามารถช่วยๆกัน โอเค ต่อไปก็จะมาลุยเกมกันเต็มแล้ว แต่ตอนนี้ปัญหาคือซุนเซ็กนะครับ ถูก เอ่อ เอาไปเข้าก๊ก อะไรนี่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ฮังสู ฮังฉีเหรอ ไอ้เดี๋ยว ผมรู้สึกว่าไอ้ฮังฉีอะไรเนี่ย มันเป็นคนฆ่าพ่อของซุนเซ็กนะ อืม นี่ นี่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 มาละ ชีแปลกมาก อันนี้ ซีซี นะครับ ซีซี Master นะครับ ซีซี เนี่ยได้ เอ่อ ได้ถูกเรียกพบแล้วครับ แล้วก็ดูเครียดๆ เหมือนว่ามีบางอย่างที่ต้องการมีแผนอื่นแม่มีข่าวด่วนมาต้องไปพบเธอเดี๋ยวนี้อะไรก็ตามโอเค ตามประวัติศาสตร์ครับ ตามประวัติศาสตร์เลย เสีย เพราะว่าอนาคตเราจะได้ของเบ่ง โอเคครับเยียปะฮอบุกต่อ คืนไปเรื่อยๆ
Strike true!
ต้องมีกองทัพเพิ่มเติมมาต้านนะเนี่ย เอ่อ ต้านตรงนี้ไหม แล้วก็ให้บุก อืม เนาะ อ๋อ โอเค อย่าให้พี่น้องโตหญิงโตสงนะครับ นี่ไปเลย แล้วก็ แล้วก็ตามด้วย ใครนี่ ไม่มีใครเลยเหรอเนี่ย หาลูกชายคนหนึ่งแล้วกัน เอ้ย นี่ดีกว่า ขึ้นเป็นผู้นำเลย นำทัพโดยท่านหญิง
Prepare for war.
นำทัพใช้เป็นรถไอ้นี่ธนูนี่เลย แล้วก็อันนี้ก็ต้องเป็น พลหอกอันนี้หน่อย โอเค อันนี้ โอ้โห รถเยอะเหมือนกันเนี่ย เอ่อ เฮ้ย สีเขียวมึงถูกยังวะ สีเองเหรอ อ่า อันนี้ก็ได้ เน้นประหยัด โอเค ไปช่วย ไปช่วยเล่ากี่นะครับ ส่วนโซนนี้ก็ต้องมีคนประคองหน่อย ทันได้ไหมเนี่ย โอ้ เต็ม โอเค โห เราเพลินๆน่ะ ตอนนี้ทางกวนอูโคตรเพลินน่ะ ไปเพลินๆ เอื้อ ยึดเรียบร้อย
Soon all will know of Guan Yu and his
โอเค เฮ้ย โอเค เฮ้ย รับรื่นดีเนี่ย รับรื่นจัด อ่า โจผีก็ต้องกันไว้ โอเค เราจะมาสู้ศึกนี้กัน
Attend!
กับเกงอวด นั่นเอง
Unleash fury! Spread in all directions!
ยอมแพ้ไหม ไม่ยอม โอเค สู้เลยกัน เสียหายน้อยสุด ไป โอเค ผมไม่คิดอะไรเยอะครับ ผมจัดเลย แล้วก็เอา โอ้ อะไรอ่ะ เอ้ย ยิงพิษได้เลยเหรอ มา ผมจะเอาต่อจากข้างนอกเลยครับ เลยจะให้ อันนี้ไล่ยิงเลย เก็บไป เดี๋ยวเข้ามา อุ้ย โห นี่แหละ นี่แหละ เออ โอ้โห ลูกยิงครับ นัว บอกเลยนัว โอ้ย ลุมยิงจัด ดูพิษ ดูพิษครับ โดน เฮ้ย มันรับตีเองวะ เอาจัด ยิง รออะไรอ่ะ โอ้ยยิงเองไป อ๋อมันไม่เห็นเออ อ๋ออ่ะยิงตามใจเลยเอ้า อ๋อยิง ไม่ยิงอ่ะ สำคัญเองอ่ะ อ่ะไป เดินหน้าเลย ไป แม่ทัพแม่ทัพเราไม่ต้องไปอะไรมากเพราะว่าโอ้โหลืมเลยน่วมเลย โอ้มี skill นี้ skill โคตรโหดอ่ะ โหดสุดในเขียวละ เอาเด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  เฮ้ยไอตัวนี้มันโหดอันนี้ หมาเปล่ามาเฮ้ยโอ้โหมีไฟเขาคนมีไฟ เอ่อตั้งตั้งโล่ไว้ตั้งโล่ไว้หมด กันธนูเออ ตั้งไว้เลยเออ ยิงไปเถอะตั้งไว้แล้วลูกไฟมาปะล่ะลูกไฟมาเปล่า เออเอาดิลูกไฟมาดิ ยิงรัวเกินธนูอะไรไม่น่า หมดแล้วเอ้ยหมดแล้วนี่มาโอเค อย่างนี้เอออย่างนี้ไว้เราชาร์จ กองม้าทั้งหมดที่เป็นธนูมานี้ เข้านี่เลย มามันมาแล้ว โอเคลุย กด skill เลยซ้ำเขาให้ เอาดิลุมตีอ่ะหมาหมู่อยู่แล้วด้วยดิ เข้าเข้าเข้า
Unit flees! What cowards!
เข้าเลย ปล่อยปล่อยไป เข้าเข้า
Steel yourselves!
โอเค รั่วล้อล่อเลย
Ready!
ลงมาหน่อยลงมาหน่อย
Charge!
ดันเหรอฮะ
Go for the
ดันเหรอนี่ไป ปาดอมรณะเออ
Make ready!
ลุยเข้าไปเลยบุกเข้าไป เออหนีแล้ว เฮม้า ม้าไปอยู่นู่น เลยไป
I will see your family well cared for.
อืมฉันจะได้เห็นครอบครัวของพวกเจ้าดูแลอย่างดีหลังจากที่เจ้าตายโอ้
After your On! Enough!
เงียบปากไปซะเถอะนะเฮือเฮือ ไง เดี๋ยวจัดเฮ้ย เอาเด้ เอาเด้เอาเด้ ไปเลย ฮึบ
Go, go, go!
โอเค ลุยทหารไปเลย มา ทหารมามา
The enemy warriors are ready!
เออ มันหนีไปแล้วนี่ เอาลุย
At the ready!
เข้า เดี๋ยวเดี๋ยวแหลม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 เกิน เอามาดิ มา ฟันสิครับ
Stand ready!
เออ
Move! Move, move!
เออ ไปเข้าไปวงนั้นพอดีเลย ไอตัวนั้นแม่งมี skill
Take heed!
เฮ้ย มัน มันเกาะกันไปเปล่า เฮ้ย เกาะเกินไปเปล่า
You will lose and be forgotten!
เออมันเกาะเกินไป เจ้าจะต้องแพ้และถูกลืมไปซะ
You belittle yourself with your words.
อืม ดูตัวเล็กตัวน้อยจริงๆนะ สำหรับคำพูดอ่อนแอเช่นนี้
No mercy!
ไม่แล้ว ไอ้พวกคำพูดอ่อนแอ ไปเลย skill เออ ไปเลย มีแต่ธนูแล้วเนี่ย เฮ้ย กลัวอะไรกัน
Attend! Double time!
เออ แต่ธนูแล้วเนี่ย ดาบอยู่นี่หมดแล้ว
At the ready!
ตีไป เออเออเออแยกมาตีหน่อย เออ ต้องยึด ต้องยึด โอเค รีบเข้าไป
The enemy warriors are ready!
เอาแยกแตกแขนงไป เอาไป เป้าหมายคือข้างในอ่ะ ไป มาบุกเลย ไปไปช่วย มา กูนวดเอง ไป เอ็งอวด ผ่าน เออ ใครไม่ได้ เออ เอ็งอวด ผ่านผ่านไปเลย เอาเด้ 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 โอเค เฮ้ย เป็นดีเนี่ย ดีเนี่ย โอเค มานี่ มาเลย มาเอาเนี่ยแหละ มา โอเค เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ ยึดเลย เซิ่งเซียน มาเซิ่งเซียน เสี่ยวจางเหรอ เซิ่งเซียง เออ เซิ่งเซียงมา ไอ้เซิ่งเซียงมา อะไร เฮ้ย ลืม กด skill ได้เวลาช้อนหน้าไหม โอ้ย
Destroy them!
แล้วมา มาหนี โอ้โห จะรั่ว มาหนีจะรั่ว แตก หมด
One step closer to victory.
นั่นแหละเรียบร้อย One step closer to victory โอเค ชนะแล้ว เรียบร้อย อุ้ย ตายมาเลย
Though I rise, my heart remains with the people.
ตายเกลี้ยง เอาละครับสำหรับวันนี้ต้องขอกราบลาทุกคนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเวลาเล่นน้อยเป็นนิดนึงนะฮะสำหรับใน part หน้านะครับ เราจะ สามารถกินแดนง่อนะครับ กินแดนตั๋งนะครับ แล้วก็ต่อต้านพวกเงียนไปฮอวังสุดเลยให้ได้แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวต้องขอฝากติดตามกันด้วย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ